เอาให้บ้างก็
เราเตือนคุณแล้ว กาแฟดีๆ ต้องที่นี่เท่านั้น
ต้นมะปิ้งอะไรผมปิ้งนอก มันนุ่มไปหมดเลย
ที่นี่นะครับแอดครับ
โอ้ยแค่เลย
นึกว่าทำเล่นๆเหรอเนี่ย
อเมริกาโน่ร้อนครับ อร่อยครับเข้มข้น
สวัสดีค่ะ ช่องพิมพ์พิมพ์นะคะ วันนี้พามากินกาแฟ ที่ร้านเอสค่ะ ช็อกมิ้นท์ค่ะ ช็อกมิ้นท์อร่อยอร่อยนะคะกับ ช็อกมิ้นท์ในตำนานค่ะ ไปกัน
อเมริกาโน่ร้อนครับ อร่อยครับเข้มข้น
ค่ะ
ร้อน
ได้ไป
ความขมความอะไรมันเข้าอายุเลย
ช็อกมิ้นท์ค่ะ อร่อยนะคะ
ต้นมะปิ้งอะไรผมปิ้งนอก มันนุ่มไปหมดเลย
อ่ะแล้วแล้วเราก็ถ่ายถ่ายอยู่อย่างเงี้ยนะ อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ที่นี่นะครับแอดครับ
โอ้ยแค่เลย
นึกว่าทำเล่นๆเหรอเนี่ย
ขนมปังอร่อยค่ะ
ที่นี่นะครับแอดครับ
โอ้ยแค่เลย
นึกว่าทำเล่นๆเหรอเนี่ย
อุ้ยเบื่อเดินเบื่อ
คนดูทั่วโลกนะคะ
อ้าวเหรอหายแล้วกู
ดังแน่งานนี้ ต้นมะปิ้งอะไรผมปิ้งนอก มันนุ่มไปหมดเลย
อ่ะแล้วร้อน
ช็อกมิ้นท์ค่ะ ช็อกมิ้นท์อร่อยอร่อยนะคะกับ ช็อกมิ้นท์ในตำนานค่ะ ไปกัน
วันนี้ลองกินเอสเปรสโซ่นะคะ วันนี้ลองกินเอสเปรสโซ่นะคะ
สำหรับผู้ชายนะครับมอคค่าร้อนครับ ต่อทุนปริญญาโทครับ
ยิงเลยหมดแล้ว
เข้าอายุนะเนี่ย ความขมความอะไรมันเข้าอายุเลย
ช็อกมิ้นท์ค่ะ อร่อยนะคะ
วันนี้ลองกินเอสเปรสโซ่นะคะ
ช็อกมิ้นท์ค่ะ ช็อกมิ้นท์อร่อยอร่อยนะคะ ช็อกมิ้นท์ในตำนานค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องพิมพ์พิมพ์นะคะ วันนี้พามากินกาแฟ ที่ร้านเอ็กค่ะ
เป็นอายุเนี่ย
เข้มเข้มเลย
เป็นอายุเนี่ย
เข้มเข้มเลย ใช่
เอามา
น้องขอโทษ
สำหรับผู้ชายนะครับมอคค่าร้อนครับ ต่อทุนปริญญาโทครับ
ช็อกมิ้นท์ค่ะ ช็อกมิ้นท์อร่อยอร่อยนะคะ ช็อกมิ้นท์ในตำนานค่ะ
ใช่
เอามา
น้องขอโทษ
เอาให้บ้างพี่ต้า
เราเตือนคุณแล้ว กาแฟดีๆ ต้องที่นี่เท่านั้น
อุ้ยเบยเบยเบย
คนดูทั่วโลกนะคะ
อ้าวเหรอหายแล้วกู
ดังแน่งานนี้
ลองกินเอสเปรสโซ่ร้อน อายุเกินแล้ว
ช็อกมิ้นท์ค่ะ ช็อกมิ้นท์อร่อยอร่อยนะคะ ช็อกมิ้นท์ในตำนานค่ะ ช็อกมิ้นท์ค่ะ ช็อกมิ้นท์อร่อยอร่อยนะคะ ช็อกมิ้นท์ในตำนานค่ะ
เราก็ถ่ายถ่ายดูกินเนี่ยนะ อ๋อคืออย่างเงี้ยเหรอ
เป็นอายุเนี่ย
เข้มเข้มเลย
ใช่
เอามา
เราขอโทษ
ยังไม่ยินไปหมดแล้ว
ที่นี่นะครับแอดครับ
โอ้ยแค่เดียว
นึกว่าทำเล่นๆเหรอเนี่ย
บ้างบ้างบ้าง
นี่อะไรอเมริกาโน่เหรอเนี่ย
อเมริกาโน่
การจับ จำไม่ได้
มา
อ้าว
เขาชงได้เท่าอายุจริง
นั่งสนทนา กินกาแฟกันค่ะ
ๆเกินอายุเนี่ย
เข้มเข้มเลย
แล้วเราก็ถ่ายถ่ายดูกินเนี่ยนะ อ๋อดูอย่างเงี้ยเหรอ
เอาให้บ้างก็
เราเตือนคุณแล้วกาแฟดีๆต้องที่นี่เท่านั้น
ต้นมะปิ้งอะไรปิ้งนอก มันนุ่มไปหมดแล้ว
เอาแล้ว
ที่นี่นะครับแอดครับ
โอ้ยแค่เดียว
นึกว่าทำเล่นๆเหรอเนี่ย
ช็อกมิ้นท์ค่ะ ช็อกมิ้นท์อร่อยอร่อยนะคะ ช็อกมิ้นท์ในตำนานค่ะ ไปกัน
เอาขอโทษ อย่าลืมนะครับถ้าคุณคิดจะรักที่ใดสักที่หนึ่งที่เป็นกาแฟร้อนๆชื่นใจขอ
เรามาปั่นจักรยานเนี่ยเอาอีก
ที่บ้านทำกินบ่อย
ใช่
เอามา
เราขอโทษ
ลองกินเอสเปรสโซ่ร้อน อายุเกินแล้ว
สำหรับผู้ชายนะครับมอคค่าร้อนครับ ต่อทุนปริญญาโทครับ
เอาหน่อยเอาหน่อย
วันนี้ลองกินเอสเปรสโซ่นะคะ
แล้วเราก็ถ่ายถ่ายดูกินเนี่ยนะ อ๋อดูอย่างเงี้ยเหรอ
อเมริกาโน่ร้อนครับ อร่อยครับ เข้มข้น
ค่ะ
กาแฟตุ๋ย ละลายหมดแล้วอ่ะ เอสเปรสโซ่นี่เข้าอายุนะเนี่ย
ได้ไปไป
ความขมความอะไรมันเข้าอายุเลย
ช็อกมิ้นท์ค่ะ อร่อยนะคะ
ลองกินเอสเปรสโซ่ร้อน อายุเกินแล้ว จะมี เอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่ จะบอกว่าชง
สวัสดีค่ะ ช่องพิมพ์พิมพ์นะคะ วันนี้พามากินกาแฟ ที่ร้านเอ็กค่ะ ขนมปังอร่อยค่ะ
อเมริกาโน่ร้อนครับ อร่อยครับ เข้มข้น
ค่ะ